สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างหมีพิโลก ชาแนล รถเกษตรซิ่งนะครับ วันนี้เรามา เยือนอู่สมคิดนาดอนหน่อยครับ วันนี้ผ่านมาแถวนี้ครับ แวะเยี่ยมเยือนทักทาย ช่างหน่อยข่าวเขาว่างานเยอะจริงนะครับ งานเต็มอู่เลย เดี๋ยวเราจะไปหาช่างกัน เดี๋ยวเราลงรถก่อนครับ
ไปมาแล้วนะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้นี่ครับนี่ครับช่างสมคิด
ว่างได้เนี่ย
พอดีผ่านมาแถวนี้ครับ
อ๋อ
ตอนแรกจะแวะหาเสี่ยเอด้วยพอดีเสี่ยเอไม่อยู่
เอ๋ไม่อยู่เหรอ
เอ อโหงานนั่นเลยครับช่างสมคิด
โอ้นี่เมื่อกี้กลับมาเครื่องกันแล้วเนี่ย
อะไรนะครับ
เมื่อกี้กลับมาเครื่องแล้ว
โอ้แล้วลูกค้าที่นั่งตรงนั้นก็มารอเครื่องอยู่อืม
อ่ะรอรอรออีกสองตัวใส่แคมจัดเต็ม
โอ้จากที่ไหนครับลูกค้า
โอ้โหจำไม่ได้ มาไม่ทันเขา
<laughs> โอ้
พอดีมาวันนึงก็หลายที่พี่
โห วันเมื่อไม่นานนี้เห็นในเพจก็ยังไม่เต็มอู่นี่โอ้โหครับ
เออ
อันนี้ใช่เขาเนี่ยเขา
มือแค่มือ
อ
สั่งเขาสั่งเมื่อืเช้า
ม
อ่าเขาสั่ง
เมื่อเช้าเนี่ยนะใช่นะ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวดูเครื่องของสำนักนี้ก่อนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอรอรับรับตามนะพี่อ่าเดี๋ยวลองดูรอบก็ได้
โอ้โหนี่ครับไปให้ช่างสมคิดพาไปดูล้อหนะครับ
ฮัลโหลครับ
ดูนะครับ
ครับครับผม
นี่ครับ โอ้ทีมงานช่าง โอ้โห นี่ครับวงเพียบครับ อืม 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 นี่ครับ น่าจะเชื่อมเสร็จแล้วนะครับเนี่ยโอ้โห นี่ครับโอ้โหทีมงาน เต็มนะครับของอู่ช่างสมคิด นี่ครับโอ้โหนี่มันบิวซีด้วย มา ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราให้ช่างสมคิดคุยโทรศัพท์เสร็จก่อนครับ เดี๋ยวให้ช่างสมคิดพารีวิวหน่อย ไปรอแป๊บครับ ช่างพาดูนะครับ
อ้าวได้เลย
อืมอ่าอันนี้นี้คือของกำเดียวหมดใช่ไหมช่าง
คำเดียวหมดเลยไอ้นนนี้จะเป็นวงนิ้ว
อ๋อ
อันนี้อันนี้วงนิ้วนะเนี่ยอันนี้หกหุน หกหุนนี่จะเป็นกำคู่ธรรมดาเรา
อืม อ๋อ
อ่าเหมือนล้อรถธรรมดาเรานี่แหละ
อืม
แต่ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้จะหนีมาเล่นกำเดี่ยวกันหมด
อื
เพราะเวลาลุยโหลมลุยอะไรอ่ะดีกว่า
ม อืมใช่ใช่ใช่
แล้วไม่ค่อยติด ไม่ค่อยฟรี
อ๋อแต่กำ กำเดียวในต้องวงใหญ่ใช่ไหมช่าง
อ่าตรงวงนิ้วอย่างนี้เลยพี่
อ๋อ
คือเอาง่ายๆวงอ่ะเท่ากับกำล้ออ่ะเนี่ยเท่ากับเนี่ยเห็นไหมตัวเดียวกัน
อ๋อความแข็งแรงเนาะเพราะมันมีวงเดียวเนาะ
ใช่ ใช่วงเดียวมันมันต้องใช้แบบนี้พี่ถ้างั้นเดี๋ยวแตก
อื ม ครับ เอาแล้วอย่างนี้ส่วนมากสเปคไหนช่างสมคิดที่ว่าดีอ่ะ
ผมแนะนำเลยนะสามสิบกับสามสอง
อ๋อไม่
แต่ข้อดีสามสิบคือหนึ่งเราไม่ต้องขยับบังโคลนขึ้นแต่ถ้าสามสองนี่คือต้องล่นขึ้นเลย
อื ม <laughs> อ๋อ
บางคนสามห้าสามแปดแล้วแต่บางคนสี่สิบนี่บางคนนี่ต้องทำใหม่เลย
อื
งานไม่ได้มันสูง
มครับผม
นั่นแหละ
อ๋อ
อันนี้
เราอย่างนี้วงเท่าไหร่กันเนี่ยช่าง
อันนี้วงสามสิบ
โอ้ก็ดูใหญ่นะครับเนี่ย
เอาสูงนะช่าง
สูงลิบเลยนะ
อ่าเดี๋ยวจะไปดูเนี่ยเดี๋ยวจะเทียบไปดูว่าสูงขนาดไหน
อืม ครับ
ร้อนเหรอวะเนี่ย
อืม
ร้อนนะ โอ้ดีสักมาไม่เท่าไหร่แล้ว
<laughs> สั่งมา
อ่ะไปดูเลยอ่ะนะ
โอ้โห
ระยะดีนะ มันสูงเม็ดประมาณเม็ดสองเซน
ครับผม
อ่าจากพื้นดินถึงยอดใบเนี่ย
อืม
เม็ดสองเซน
แล้วอย่างนี้อย่างนี้สั่งแล้วแต่ลูกค้าจะต้องการยื่นอะไรไหมครับ
อ่าใช่ใช่ไอเนี่ยผมจะแนะนำคือว่าไอยืดเนี่ยยืดยืดแปนล้อนะ
อืม อ่าครับผม
ถ้ายิ่งยิ่งยืดเยอะมันจะยิ่งโยกหนัก
อ๋
แต่แต่การหนักแรงเครื่องไม่เกี่ยว
อ อืมใช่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 
แต่เวลาเราโหนเนี่ยมัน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 จะหนักแต่อย่างเงี้ย
อืม
เบาสุดแล้วที่ลองอ่ะ
นี่ยืดอย่างนี้ยื่นเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ยืดประมาณหกนิ้ว
อ๋อ
ผมทำยืดก้าวไปแล้วโอ้โหไม่ work
อืมไม่ work เนาะ
โยกไม่ไหว เจ้าของบอกว่าไม่หนักแรงเครื่องแต่หนักแรงคน
อ๋อ
โยกไม่ไหว
ครับผม
เนี่ยเลยย่นออกมาเนี่ยดีดีกว่า
อันนี้ช่างสมคิดลองมาแล้วใช่ไหมครับ
อ่าลองแล้วลองหมดแล้วแต่คนทดลองจริงก็ช่างหนูในหนังเกียร์นั้นอยู่ไหนไอ้นั่นเขาลองลุยของจริงมาแล้ว
เอาวันนั้นวันนั้น เอาช่าง อ๋อช่างหนูก็อยู่ด้วยโอ้โหนี่มาไม่เสียเที่ยว <laughs> เดี๋ยวเจอช่างหนูด้วย
อยู่อยู่อยู่ช่างหนูกำลังแยงพอร์ตอยู่นะ แต่คุยช่างหนูไหม
เออเดี๋ยวครับเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวลองไปถามเขาดูว่ามันเป็นไงเวลาใช้งานนะ
ครับผม ไปเดี๋ยว
ดับเครื่องก่อน
สวัสดีครับช่างหนูโอ้โห คนดังเลยครับคนดังนี่
นี่เดี๋ยวถามเขาเลยเป็นไงกำเดี่ยวเวลาลุยหลมลุยลายสูตรดีไหม
อ๋อ
ลุยโลมดีครับโลมเลนโลมเลนโลมพอ
อื ม
อ่า
ประมาณเนี้ยลุยได้อยู่สบาย
ครับผม อืม
แต่ว่าถ้ามันจะไม่ดีอยู่ว่าเป็นแบบอย่างซ้ายดูดข้างล่างไม่มีอะไรงั้นอ่ะ
สายกะทิอะไรเงี้ยช่างหนูอ๋อ
อ่าซ้ายกับที่อย่างนั้นอ่ะดีจบเลย
ไม่เจอดินแข็งใช่ไหมฮะ
ถ้าไม่เจอดินแข็งอ่ะวิ่งไม่ได้
อืม แล้วที่ช่างสมคิดบอกว่าถ้ากว้างหนักเครื่องใช่ไหมในหนักหนักคนใช่ไหมอืม
กว้างอ่ะหนักคนแต่ว่ารถอ่ะปกติผมมากว้างแต่ก็หนักหน่อยแต่เวลาเราเลี้ยวเราเร่งเครื่องส่งหน่อยโอเคอยู่
แล้วถ้าเกิด ถ้าถ้าแคบก็มันจะคว่ำง่ายใช่ไหมช่างช่างหนู
อ่ะแคบใช่ครับมันก็จะคว่ำง่ายหน่อยเวลาเวลานั่นแหละมันจะเบาเวลาเราเลี้ยวแต่ผมชอบกว้างมากกว่านะ
อืมแต่ก็เบาเลย ครับ แล้วช่าง อ๋อช่าง
ตัวผมเอง
เนี่ยถึงว่านะกล้ามขึ้นเลยครับเนี่ย
ใช่ อย่างน้อยของผมกว้างนั่นเท่าไหร่อ่ะของผมกว้างแปด
ครับผม
แปดนิ้ว
อืม
ยืนแปด
นี่ครับช่างหนูนะครับถ้าใครจำคลิปที่ช่างสมคิดไปบ้านไปอู่ช่างหมีจะมีช่างหนูอยู่ด้วย <laughs> ช่างหนูไปด้วยครับ แล้วทำไมครับช่างหนูมาทำอะไรเนี่ย
มันโดนเขาใช้งาน
อ๋อนึกว่าเครื่องช่างหนูมาโมมาบิ้วอีก
โดนใช้งานของผมจบแล้ว
อ๋อจบแล้วใช่ไหม
จบแล้วเลิก
อืมเลิกเลิก
ไม่ทำให้เพื่อนแล้วนี้ทำให้เขาแหละทำให้อู่แล้วก็เดี๋ยวทำให้เพื่อนในระหว่างรอระหว่าง
อืม แต่ของช่างหนูครบแล้วว่าเถอะ
ของผมครบแล้ว
ครบแล้วครบแล้วโอ้โหผมเห็นในคลิปวิ่งวิ่งแซงทีมงานเขาเลย
ครบแล้ว ครบเครื่องแล้วพอก่อน
เออ
เดี๋ยวเขาจะวางยางแล้ว
แล้ว แล้วงานย่ำไม่มีครับช่างหนูตอนนี้
ตอนนี้ยัง
อ๋อ
ว่างอยู่ครับน่าจะประมาณต้นเดือนเริ่ม
อืมมันก็เหมือนแถวบ้านผมเหมือนกันอืมเพราะว่าถ้าทำตุลามันค่อมเนาะช่างหนูเนาะ
เริ่มงาน ใช่ครับน่าจะไล่ๆกันแหละ ใช่ครับตุลาพาจน
ใช่ใช่
แต่ก็ไม่จนนะเห็นเขาตามบางคนก็ไม่จนนะ
<laughs> จริงๆใช่ผมเห็นเขาทำอยู่แต่เราก็ไม่กล้านะ
นะเราไม่กล้าเพราะเราพลาดตลอดเลยโดนพลาดมาเรื่อย
ใช่ ช่างหนูทำนาเยอะไหมเนี่ย
ก็ประมาณร้อยนิดๆ
โอ้โห ตายแล้วตังค์ไว้ไหนหมดเลย
อยากจะมีเยอะๆเป็นครั้งๆอย่างนั้นอ่ะ
เข้า อะไร
อยากจะมีเยอะๆเขามั่ง
อ๋อโอ้แล้วผม
เลยเลยเลยทำ
ตอนแรกผมเห็นในคลิปที่ว่าช่างสมคิดลงเครื่องกึ่งเครื่องอะไรยังไม่เยอะขนาดนี้ครับ
ใช่
อันนี้เต็มอู่ไปหมดแล้ว
อันนี้เอามาใหม่เอามาใหม่หลายตัวอยู่
ใช่ครับ อ๋อ
แทบจะแท่นละอย่างแล้วทำอ่ะ
อ๋อครับ
ใช่
โอเคครับไม่กลัวแล้วช่างหนูครับเดี๋ยวไปดูจุดอื่นก่อนครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
เอ๋แค่นั้นมันก็กัดน่ะ
เดี๋ยวครับช่างตอนนี้มาลื้อใช่ไหมครับช่าง
รางประกอบครับ
อ๋อประกอบนะอันนี้ทำอะไรบ้างเนี่ย
ทำร้อยห้าสิบครับใส่แคมวาโตครับ
อ๋อ มาร้อยยี่ครับ นี่ครับช่างสมคิดก็รับทำอัพ ช่างแคมป์นี่สำนักนี่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ มีเบอร์ไหมอย่างของยันมาเนี่ยมีเบอร์ไหมมีมีกี่เบอร์
ต้องถามช่างเหมือนกันครับ
อ๋อ ครับสายยันมาครับ อืม นี่ แคมใส่ไปแล้วครับ
ครับ
อืม
วาโตกำลังแย่งพอดครับ
อ๋อที่ช่างหนูแยงอยู่ใช่ไหมอืม เยอะมากครับของอู่ทีมงานอู่ก็คนก็เพียบพร้อมครับ พร้อมทำ สวัสดีครับช่าง โอ้ยอันนี้ยันมาอะไรครับร้อย
ร้อยห้า
ห้าสิบอืม อันนี้เราทำอะไรบ้างนะช่าง
ทำลูกร้อย
อ๋อ อ้าวแล้วยันมาห้าสิบปกติลูกเท่าไหร่
แล้วแต่แล้วแต่ แรงเลย
อืม นี่แคมด้วยเป็นแคมด้วยครับ
ไม่มี อันนี้ทำลูกร้อยอย่างเดียวเฉย
อ๋ออัพโลกเฉยๆอืม ตะกี้ลูกแต่ตะกี้ยันมาร้อยยี่ครับนู่นครับแต่ตอนนี้ยันมาร้อยห้าสิบ อืมอัพลูกร้อย โอ้ อย่างนี้ก็ยันมาครับ อ๋อยันมียันมา กินโดนเปล่าไม่รู้แล้วเนี่ย <laughs> เราก็ดูไม่ค่อยจะรู้ครับ โอ้ ไปครับช่างหนูช่างต้องคิดเดี๋ยวไงก็ขอขอบคุณนะครับที่โหให้มาดูอู่
โอเคโอเค
แหม
เอาครับ
ครับเดี๋ยวยังไงมีเวลาโอกาสจะมาใช้ทีเอเบอร์สองของช่างต้องคิดบ้างนะ โอ้ช่างหนูคุยให้ฟังอยากได้เลยเนี่ย
ฟังหนูโม่เนี่ย
แหม ช่างหนู
เชื่อมากเลยได้ไม่ได้แล้ว
โม้ให้เสียตังค์อะ
ครับยังไงก็ขอจบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องช่างหมีพิโลก Channel ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากนะครับอู่สมคิดครับสำนักปีศาจนะครับนี่ครับ
ไอ้ดูไปสองร้อยไป
เครื่องเต็มอู่เลยครับ เห็นมีเห็นลุงมีลูกค้าช่างมานั่งรอนะครับ รอเครื่องกลับครับ ไปสำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับขอบคุณมากครับ